กรา
วัดพระธรรมกาย
บ
จังหวัดปทุมธานีได้จัดกิจกรรมพิเศษมุ่งสู่
กราบ
แปด ล้านซูมในวันวิสาขบูชา ด้วยการสวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาหน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์
ขอกราบอาราธนาคณะสงฆ์
เจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา โดยได้รับความเมตตาจากพระวิเทศธรรมาภรณ์ นำคณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชนทั่วโลก ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ นั่งสมาธิ
ภาคณมการังกโรมาเส
อธิษฐานจิตออนไลน์แผ่เมตตาให้ทั่วโลกร่มเย็นเป็นสุข ด้วยธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ตัสสะภะคะวะโต
ผ่านระบบซูม ทั้งนี้เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับประชาชนทั่วโลก
อะระหะโต คุณของพระรัตนตรัย
ที่กำลังประสบปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด
คุณของพระรัตนตรัย
สิบเก้า
นอบน้อมกราบไหว้คุณสัมมาทิฏฐิ
ทั้งนี้ตามที่มีการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้าระลอกใหม่
บังเกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิ
ขยายออกไปเป็นวงกว้างในหลายพื้นที่ของประเทศไทยอย่าง
ในครอบครัวธรรมกาย
ในครอบครัวธรรมกาย
รวดเร็ว ทำให้มีผู้ติดเชื้อเป็นจำนวน
ให้
และพระเดชพระคุณหลวงปู่
มาก ส่งผลกระทบต่อคณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชน
พระมงคลเทพมุน
ทั้
ี
พระมงคลเทพมุนี
งทางด้านจิตใจและความเป็นอยู่
สดจันทสโร
ด้วยเหตุนี้ทางวัดพระธรรมกาย
สดจันทสโร
จึงได้กราบอาราธนาคณะสงฆ์ทั่วโลก
มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
และเชิญชวนพุทธศาสนิกชน
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
ร่วมเจริญพระพุทธมนต์ออนไลน์ เพราะในสมัยพุทธกาล
สุขีเถิด
ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด
มีการแพร่ระบาดของโรคก็เคยปรากฏมา
ท่านทั้งหลาย
องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ท่านทั้งหลาย
ทรงให้สวดมนต์บทรัตนสูตร
ที่ท่าน
เพื่อขจัดปัดเป่าโรคร้ายให้ประชาชนปลอดภัยจากโรคระบาด
สำหรับการถ่ายทอดสดออนไลน์ ในพิธีสวดมนต์นั่งสมาธิ
ซึ่งก็สอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบัน
อธิษฐานจิตแผ่เมตตา
ที่มีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด
น้อมบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ในวันนี้
สิบเก้าค่ะ